ดูภาพตลาดกันนะคะ ช่วงนี้ตลาดหุ้นของบ้านเรานักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็มีการประเมินกันไว้นะคะว่าน่าจะ sideway นะคะเมื่อวานปิดตลาดเนี่ยย่อตัวลงไปอยู่ในแดนลบนะคะ
ครับ อืม
ลงไป 5 จุดนะคะคุณผู้ชมดัชนีเนี่ยต่ำกว่า 1,150 จุดเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ต่างชาติเนี่ยยังคงมีการเทขายสุทธิออกมาอีก 1,000 ล้านบาทนะคะ ส่วนบรรยากาศของตลาดหุ้นไทยในเช้าวันนี้ต้องเรียกได้ว่าแข็งแกร่งเหมือนกัน เพราะว่าเปิดตลาดในแดนบวกนะคะแต่ว่าบวกเล็กๆเท่านั้นตอนนี้ลงมาแดนลบซะแล้ว
แล้วก็แกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบๆนะครับบวก1จุดลบ1จุดประมาณนี้เนี่ยแหละครับดัชนีอยู่ที่
ค่ะ
1,146.15 จุดมูลค่าการซื้อขาย 2,700 ล้านบาท 5 อันดับหลักทรัพย์ช่วงเช้านะครับไทยพาณิชย์มาเป็นอันดับ 1 ราคาย่อตัวลง1บาท50 สตางค์ตามมาด้วยจัสมินคงที่ครับ3บาท4สตางค์ MDX ขึ้นมาได้16 สตางค์ครับขณะที่กสิกรไทยลดลง1บาท50ด้านปตท.เองราคาคงที่อยู่ที่310 บาทนะครับ
ค่ะทิศทางของตลาดหุ้นไทยในวันนี้เป็นยังไงปรับกลยุทธ์แบบไหนดีพูดคุยกันค่ะกับรองกรรมการผู้จัดการจากบล. เคทีซีมิโก้นะคะอยู่ในสายกับคุณเจริญเอี่ยมพัฒนธรรมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมครับ
ค่ะโอกาสที่หุ้นไทยจะฟื้นขึ้นไปยืนอยู่เหนือ 1,150 จุดวันนี้มีโอกาสไหมคะ
ก็ยังมีโอกาสอยู่นะฮะแต่ก็ต้องบอกว่าไม่ง่ายนักนะครับซึ่งถ้าดูกันตามอาการตลาดต้องบอกว่าวันนี้ในช่วงเช้าที่ผ่านมาครึ่งชั่วโมงเนี่ยนะครับเนี่ย
ค่ะ
ภาพที่ออกมาไม่ต่างอะไรจากเมื่อวานเลย นะครับคือขึ้นมาบวกเล็กน้อยแล้วก็ลงมาแดงเล็กน้อยเป็นอย่างนี้ทั้งวันนะครับเนี่ยซึ่งดูอาการอย่างนี้แล้วผมบอกเลยว่ามีแนวโน้มเป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะครับ
ครับแต่ว่าสุดท้ายอาจจะมีการขายออกมาบ้างไหมฮะ
ผมเชื่อว่าในช่วงนี้เองถามว่าจะขายไหมผมว่ามันจริงๆแล้วตลาดมันก็มีแรงขายอยู่แล้วนะครับนะฮะวันนี้เห็นว่าหุ้นตัวใหญ่ก็ยังโดนขายอยู่นะครับนะฮะก็ถามว่าจะเอียงลงไปเหมือนเมื่อวานหรือเปล่าผมเชื่อในภาพรวมอาจจะมีโอกาสแต่ผมคิดว่าในภาพรวมเซ็ตยังน่าจะยืนเหนือแนวรับได้ที่ 1,143 นะครับนะเพราะเรามองกันว่าช่วงนี้เองตลาดมันกำลังรอปัจจัยที่มีเข้ามาเช่นเรื่องการประชุมของ
ค่ะ
EU Summit นะฮะช่วงปลายสัปดาห์อะไรต่างๆนั้น
ค่ะ
คือมันยังมีประเด็นที่ให้ติดตามได้อยู่ดังนั้นตลาดอย่างนี้มันคงไม่ได้ขยับไปไหนนะครับ
ค่ะทีนี้ในช่วงจังหวะรอผลการประชุม EU อยู่อย่างนี้นะคะแต่ดูว่าเหมือนท่าทีทั้งฝั่งของยุโรปก็ดีฝั่งของสหรัฐก็ดีเนี่ยก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยจะขานรับเท่าไหร่เลยมันจะมีผลต่อตลาดหุ้นไทยด้วยไหมคะคุณเจริญ
ครับ ครับ ก็คงไปทางเดียวกันแต่ว่าทำโตนะฮะนะครับเนี่ยแต่ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าการที่หุ้นหรือว่าที่ทางตลาดซึ่งเป็นการขยับลงทางการคาดหวังนะครับเนี่ยอันนี้ต้องบอกมันไม่มีความแน่นอนนะฮะนะครับเนี่ยคือตลาดมันควรจะเคลื่อนไปตามภาวะเศรษฐกิจที่มันควรจะเป็น
ค่ะ
นะครับแต่วันนี้เองต้องบอกว่าในแง่บ้านเราหรือที่อื่นก็แล้วแต่เนี่ยเล่นบนการคาดหวังนั้นเลยว่ากลัวปัจจัยลบที่มีเข้ามามากกว่าปัจจัยบวกอะไรเงี้ยนะครับนะซึ่งในแง่แบบนี้พอตลาดมันมีปัจจัยบวกเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันพร้อมพลิกขึ้นได้เสมอ ครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าอันนี้เป็นความเสี่ยงของตลาดตรงที่ว่ามันทิศทางมันจึงไม่แน่ชัดว่าจะมุดไปทางไหนแน่นะครับ
ค่ะ
ครับมาดูทางด้านของคุณผู้ชมกันบ้างนะครับที่ส่งคำถามผ่านเข้ามาทาง Twitter นะครับแล้วก็ติด Hashtag นะครับท่านแรกนะครับแฟนประจำของรายการคุณฝนสอบถามมาเกี่ยวกับแนวโน้มของปตท.เพราะเห็นว่าวันนี้รู้สึกจะมีข่าวปตท.เขาจะปรับแผนการลงทุนถ้าเกิดราคาน้ำมันไม่ผงกหัวขึ้นทะลุ80 ดอลลาร์ด้วยคุณเจริญมองปตท.ยังไงฮะ
คือถ้ามองกันในแง่ของพื้นฐานต้องบอกว่าพื้นฐานเนี่ยเรายังมองว่าเป็นเรื่องของการซื้อแนะนำซื้ออยู่นะครับนะ
อืม
เพียงแต่ว่าทุกนี้ต้องบอกว่าเนื่องจากว่าพอตลาดมันมีข่าวร้ายเข้ามาแล้วก็ การเรื่องของจีนที่กดตัวเรื่องของเศรษฐกิจนะฮะนะเห็นว่าสินค้าโภคภัณฑ์ทั้งหลายโดยส่วนใหญ่นั้นมีทิศทางทางเดียวกัน
ครับ
ครับอย่างวันนี้ในช่วงนี้ปตท.ก็ดูซึมๆอยู่นะฮะแต่เรื่องถามว่าถ้าถามว่าในแง่ของและยานใช่ในเรื่องของการซื้อเพียงแต่ว่าจังหวะการเข้านั้นมันอีกเรื่องหนึ่งนะครับนะช่วงนี้ต้องบอกว่าต้องดูกันนิดนึงก่อนว่าจะเย็นนิดนึงเพราะว่าต่างชาติกำลังขายหุ้นอยู่เนี่ยหุ้นตัวใหญ่จะเป็นเป้าก่อนนะฮะฉะนั้นในช่วงแบบนี้ผมคิดว่าปตท.เองน่าจะรอดูจังหวะก่อนมันนิ่งตรงไหนแล้วค่อยเข้านะครับ
อืม ครับอีกท่านหนึ่งนะครับแหมตัวนี้ก็ไม่ได้เห็นนานแล้วฮะ THL ทุ่งคาฮาร์เบอร์อนาคตเป็นยังไงบ้างครับสงสัยท่านนี้น่าจะติดมานานพอสมควรฮะ
ครับผมว่าเป็นยังไงเหรอฮะหุ้นมันโดน SP ไปแล้วนะครับนะฮะนะครับนะฮะดูจะเป็นยังไงผมก็ตอบไม่ได้นะครับนะแต่
เออ ครับ
อืม
ผมบอกเลยว่า คิดผิดตั้งแต่แรกแล้วนะว่าตามตรงนะฮะนะครับนะ
ค่ะ
คือคุณเล่นหุ้นคุณต้องควรจะมองว่า พื้นฐานมันมีอะไรกันแน่นะครับที่ผ่านมาก็ทำเกี่ยวกับพวกสำรวจขุดทองนะครับแต่จริงๆแล้วก็ไม่เคยเจอทองให้เห็นนะครับนะงั้นจุดนี้ผมเชื่อในเชิงธุรกิจมันไม่มีอยู่แล้วนั้นมันก็ลำบากนั้นถามว่าทำยังไงมันก็ต้อง
อืมอืม
รอดูมันจะออกจากการถูก SP ได้หรือเปล่านะครับ
ค่ะอีกคำถามหนึ่งนะคะจาก
ครับ
Twitter เช่นกันนะคะเมื่อวานนี้มีการเคาะในเรื่องของการประมูล 3G ออกมาและทีนี้เนี่ยค่าประมูลเพิ่มขึ้นแพงขึ้นนั่นเองก็เลยนักลงทุนท่านนี้ถามมานะคะว่านี่เป็นอีกหนึ่งเหตุผลหรือเปล่าที่ทำให้หุ้นในกลุ่มสื่อสารเมื่อวานนี้ร่วงยกแผงนะคะ
ผมคิดว่ามันจะถูกหรือจะแพงอะไรก็แล้วแต่นะครับนะวันนี้ผมเชื่อว่าในแง่ของตลาดคาดหวังก็จะให้มันเกิดก่อน
ค่ะ
นะครับนะคนที่ผ่านมาต้องบอกแล้วว่าเป็นแม่สายบัวนะครับนะเลื่อนไปเรื่อยนะฮะ
ลอเกอร์นะฮะ
มันเลื่อนไปเรื่อยจนความรู้สึกทั้งส่วนเริ่มเบื่อกันเอ๊ะทำไมเมื่อไหร่จะเกิดสักทีนะฮะนะครับนะวันนี้เองผมเชื่อว่าในภาพรวมเนี่ยมันก็คือประเด็นมันก็คือมันยังเลื่อนต่อนะครับนะแต่เห็นบอกว่าไปสักมาสักตุลาอะไรได้มองนั้นนะครับนะก็ต้องดูซิว่าทุกอย่างมันชัดเจนจริงหรือเปล่าคือผมเชื่อว่ามันจะแพงขึ้นมาหน่อยเลยแล้วแต่ผมเชื่อผู้ประกอบการก็พร้อมที่จะเข้าไป
อืม
take action กันนะครับ
ค่ะ
อืมครับวันนี้ขอบคุณคุณเจริญมากนะครับ
ได้ค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมาดูตลาดหุ้นต่างประเทศกันต่อนะคะอย่างที่ว่าการคาดหวังเนี่ยถือว่าเป็นอิทธิพลที่รุนแรงเหลือเกินสำหรับตลาดหุ้นนะคะการประชุมของผู้นำ
ครับ
EU ในปลายสัปดาห์นี้เนี่ยนักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยก็คาดหวังว่าจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในฝั่งของยุโรปหรือเปล่านะคะแต่ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยดูเหมือนไม่ชัดเจนนะคะเมื่อคืนนี้ทั้งฝั่งของดาวโจนส์กับยุโรปเนี่ยก็ร่วงลงมาหมดเลย
อืม ครับ
ดาวโจนส์เนี่ยลงมาประมาณ 1% เลยนะคะ138 จุด NASDAQ ลงมา 56 นะคะ S&P ลงมา 21 ฝั่งยุโรปค่ะ FTSE ลงมา 63 CAC ลงมา 69 DAX ลงมา 130 ตลาดหุ้นในเอเชียเช้านี้ส่วนใหญ่ก็ลงมาในแดนลบเหมือนกันนะคะโตเกียวลงมา 12 สิงคโปร์ลง 2 ค่ะฮั่งเส็งฮ่องกงบวกสวนทางขึ้นมา 53 เวเตไต้หวันลง 12 มะนิลาบวก 21 นะคะ อินโดนีเซียลง 3 มาเลเซียลง 2 ส่วนโซลลงมา 3 นะคะ มาดูทิศทางของบาทไทยกันหน่อย เช้านี้เปิดตลาดขึ้นมาเนี่ยแข็งค่าเล็กน้อยนะคะ ที่ 31 บาท 80 สตางค์ถึง 82 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ จากปิดไปเมื่อวันเย็น 31 บาท 84 สตางค์ถึง 86 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะคะ ในขณะที่ทองคำนั้น เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาราคาปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณ 17 เหรียญนะคะ ราคาบ้านเราก็เลยกระเตื้องขึ้นมาได้ 150 บาทต่อบาททองคำค่ะ ทองคำแท่งรับซื้อ 24,750 ขายออก 24,850 รูปพรรณรับซื้อ 23,407 บาท ขายออก 24,250 บาท ส่วนน้ำมันดิบเนี่ยตอนนี้ WTI ก็ยังไม่สามารถยืนอยู่เหนือ 80 เหรียญได้นะคะเพราะฉะนั้นไม่รู้ว่าสัปดาห์นี้แนวโน้มเป็นยังไงค่ะ
ครับ
พูดคุยกันค่ะกับผู้จัดการแผนกวางแผนการพาณิชย์ภายนอกประเทศของบริษัทไทยออยล์นะคะ อยู่ในสายกับคุณทอแสงชัยประวัติค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณธนวันคุณโมไนค่ะ
กรอบการเคลื่อนไหวในรอบสัปดาห์นี้น่าจะขึ้นหรือลงจากเดิมครับ
ค่ะ ช่วงนี้ระยะ 2-3 วันนี้อาจจะเป็นลักษณะขึ้นลงเล็กน้อยนะคะ เนื่องจากตลาดเนี่ยค่อนข้างที่จะรอผลการประชุมของสุดยอดผู้นำยุโรปที่จะเกิดขึ้นในวันพฤหัสนี้นะคะ
อืม
ก็ก่อนหน้าที่จะถึงการประชุมนั้นเนี่ยเราก็มองว่าราคาน้ำมันเนี่ยน่าจะยังไม่ได้เคลื่อนไหวไปมากนักนะคะ เนื่องจาก ตอนนี้เนี่ยตลาดเนี่ยค่อนข้างกังวลกับวิกฤตเศรษฐกิจวิกฤตหนี้ของยุโรปนะคะ ที่อาจจะส่งผลต่อการใช้น้ำมันของโลกนะคะ แล้วก็จะส่งผลทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยอาจจะมีโอกาสปรับลดลงได้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยตลาดเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าราคาน้ำมันเนี่ยปรับลดลงมาอย่างต่อเนื่องในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมานะคะ ซึ่งวันนี้ก็อยู่ระดับที่ถือว่าค่อนข้างต่ำมาก โดยที่ West Texas ล่าสุดก็ยังอยู่ต่ำกว่า 80 เหรียญต่อบาร์เรลนะคะ Brent เองก็อยู่ประมาณ 91 เหรียญต่อบาร์เรล ดังนั้นเนี่ยทิศทางในช่วงต่อไปเนี่ยคงจะต้องขึ้นอยู่กับผลการประชุมสุดยอดผู้นำยุโรปนะคะ ว่าจะมีมาตรการเข้ามาแก้ปัญหาวิกฤตหนี้ยุโรปอย่างเป็นรูปธรรมหรือไม่นะคะ ซึ่งถ้าเกิดยังไม่มีแนวทางการแก้ปัญหาอย่างเป็นรูปธรรมเนี่ยเราก็มองว่าราคาน้ำมันก็มีโอกาสปรับตัวลดลงได้อีกค่ะ
แสดงว่ากรอบแนวรับสำคัญน่าจะไปติดที่เท่าไหร่ฮะ
ค่ะ ตอนนี้หลักกรอบนะคะ เรามองตัวน้ำมันดิบเบรนท์นะคะ อยู่ที่ 85-95 เหรียญต่อบาร์เรล ส่วน West Texas เนี่ยแนวรับถัดไปอยู่ที่ 75 เหรียญต่อบาร์เรลนะคะ ซึ่งมองว่าช่วงนี้สองวันนี้ก่อนการประชุมสุดยอดผู้นำยุโรปเนี่ยราคาน้ำมันคงจะไม่ได้ออกจากกรอบสักเท่าไหร่นะคะ คงจะต้องมาดูผลการประชุมสุดยอดผู้นำยุโรปอีกทีหนึ่งค่ะ
สัปดาห์นี้โอกาสน้ำมันบ้านเราจะลดลงได้อีกไหมครับคุณทอแสง
ค่ะ
ค่ะ คือถ้าเราไปดูค่าการตลาดนะคะ จะเห็นว่าตอนนี้ค่าการตลาดของกลุ่มเบนซินกับแก๊สโซฮอล์เนี่ยอยู่ประมาณ 2 บาทต่อลิตรนะคะ ส่วนดีเซลเนี่ยอยู่ประมาณ 1 บาท 80 สตางค์ต่อลิตร ซึ่งเรามองว่า คงจะต้องคือทางผู้ค้าเนี่ยอาจจะยังไม่มีการปรับราคาหน้าปั๊มในช่วงนี้นะคะ คงจะรอดูทิศทางของราคาน้ำมันให้ชัดเจนกว่านี้นิดนึงว่าจะปรับลดลงต่อได้หรือไม่นะคะ ซึ่งก็คือขึ้นอยู่กับการประชุมสุดยอดผู้นำยุโรป ดังนั้นถ้าเกิดว่าจะมีการปรับราคาเนี่ยเราคิดว่าน่าจะเป็นช่วงปลายสัปดาห์นี้มากกว่านะคะ ถ้าเกิดว่าราคาน้ำมันลงต่อเนื่องก็อาจจะมีโอกาสที่จะเห็นราคาหน้าปั๊มที่จะลงได้อีกค่ะ
ครับขอบพระคุณมากครับ
ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็อดใจรอกันหน่อยนะครับปลายสัปดาห์น่าจะชัดเจนนะครับพักกันก่อนครู่หนึ่งครับช่วงหน้าพลาดไม่ได้นะครับใครที่ต้องการของดีของถูกกลับมาอีกครั้งหนึ่งกับงานยักษ์ใหญ่จะเป็นงานอะไรติดตามช่วงหน้าครับ